บอกว่าตายไม่ได้
อืม
สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้กอง
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ผมยังไม่ตายครับ ผมยังไม่ตายครับ คือ ท่านมาดูผมท่านคิดว่าผมตายครับทุกครั้งเลย
มีพระมากับพระเลยนะ
เอาอยู่
มากับพระเลยครับนั่งเลยครับ
ไหนขนมขนมกิน
ขนมครับเนี่ย
ครับเหลือนี่เหลือวันนั้นนี่
เล็งที่คอเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมให้ดู
นะ
เดี๋ยวผมให้ดู
ไม่นั่นนี่มัน ยกมาเมื่อ
เนี่ยจะได้ให้ดูเนี่ย
ยกมาเมื่อกระบะ ไอ้นั่นมันยกมาเมื่อกระบะจะมาแลกก็องค์นี้องค์เดียว
อืม
สวยเนาะ
นี่ครับเซียนใหญ่ครับ
ไม่ได้ดอก
ดูพระกันครับตอนนี้
โอ้ยขนมก็กำ
<laughs>
พระไปดู
ไปดูพระก่อนชอบพระ คนชอบพระก็อย่างนี้แหละครับ คนชอบพระ คนชอบพระ
นั่นแหละคุณลุงชัยนั่งตรงนั้นแหละ
ครับ คนชอบพระ
ตรงนี้ผมจะทำโต๊ะ
จะได้ส่องถึงเวลาส่องแล้วครับนี่
ผมเห็นร้อยเอกเครือมาผมจะจัดโต๊ะขนมปังให้กิน
ต้องส่องแล้ว
องค์นี้สวยนะ
<laughs> เข้าท่าอยู่
ใช่
มีลุ้นอยู่ครับ
อันนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทีหลัง เอาดูของแกก่อน
ครับ
องค์นี้
จะเข้าไปหาบอยแล้วครับ
เดี๋ยว
ครับ
องค์นี้โอเคนะ
ผมก็ชอบข้างนอกเขาก็ให้แล้ว ตอนนี้ ก็เหลือแต่คนจ่ายตังค์ องค์เล็กอีกองค์หนึ่งนะได้สององค์
ไม่ ไม่วันชัย
ครับ
ไอ้ใหญ่
ครับ
พี่จะพูดเลย ทุกวันเนี่ยพระมันออกมาโชว์มีแต่ขายทั้งนั้นนะที่โฆษณาขายในเฟซนะใช่ไหม
ครับ ครับเขาขายอยู่แล้วแหละ แต่ใครจะ
แต่ว่า ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีคนนั่น
ครับ มันอยู่ที่ความพอใจพระนี่ไม่มีราคากลาง
ก็นั่นไงมันอยู่ที่ มันอยู่ที่ว่ามัน
อยู่ที่ความพอใจของคนที่เขาจะเช่าซื้อที่อะไร
ไอ้ คนขายก็อยากได้แพงไง
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ พระนี่จะให้กัน ถ้าเสน่หาหรืออะไรก็ให้กัน ใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ครับ
องค์นี้สวยนะ
นี่วิธีดูพระต้องใช้ผ้าสี
เกียรติโยน
สวยสวยสวย
ขาวแบบนี้ครับ
เกียรติโยนนี่
เนื้อเหี่ยวด้วยนะเนื้อย่น เนื้อย่น
ใช้ผ้าสีขาวแบบนี้เลยครับ
เนื้อย่น
อันนี้ก็เรียกว่า
วาง เสร็จแล้วพระจะวางให้ดู มีก็เอาออกมาวางมันจะโชว์มาก
อันนี้ต้องให้ผู้รู้เขาดู ผู้รู้ ดู
จะได้ดูเหมือนเราส่องพระหน่อย
ครับ ผู้รู้ดู
ทีนี้อันนี้เขาจะวางอย่างนี้
อันนี้เนื้อ
ผู้รู้ดู
วางอย่างนี้ครับ แล้วก็ ส่วนที่รักไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ พาร้อยอันนี้ท่านร้อยเอกเครือท่านเป็นคนดี ท่านส่องพระท่านส่องพระ
คนดี ท่านส่องพระ
อันนี้
มานาน
ท่านส่องพระ
น่าจะ ตรงนี้น่าจะออก
ครับ นี่
ที่วัดระฆัง
เราก็มาวางวางวางอย่างนี้นี่
ครับ
แต่โยองค์นี้น่าจะออกวัดระฆัง
ครับนี่
ครับ
อันนี้แว่นส่องพระ
เพราะว่า ถ้าออกที่เกศชโยเดียวตรงนี่เนื้อจะละเอียดแน่นแน่น
ครับ
นี่ครับ ถ้าไม่ดีไม่ให้ดูนะครับ ผมจะเอาอันนี้ครับเอามาโชว์หน่อยครับเอาขอวางหน่อยครับ ถอดออกมาหน่อยครับมาโชว์หน่อย ขอองค์ในนั้นนะครับมาวางโชว์หน่อยครับ
ก็แล้วไปให้ขอแล้วไปให้แล้ว
กำลังถ่ายทำอยู่
กำลังถ่ายทำนะครับอันนี้ถ่ายทำอยู่นี่
เพราะว่าผมอยากให้ดูเขาดูของแท้ของเราครับนี่ ครับนี่คือของแท้นะครับ
อันนี้คือของแท้นะครับ
ครับ
ที่นู่นเลยครับจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม อันนี้
เป็นหยกนะครับนี่เป็นหยก
เป็นหยกแท้ที่เกิดมาพร้อมกับเรือบรรทุน
หยกแท้หยก
มาอะไร
เป็นหยก เป็นหยก
พระแก้วมรกต
ครับ
เนี่ย
เป็นเนื้อพระแก้วมรกตเนาะเป็นหยกเนาะโอ้โหเนื้อหยกเลยเนี่ย
เนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกันพระแก้ว
อันนี้เราก็วางให้ดูชัดๆเลยช่างอ้อนแกเป็นคน
ครับ ครับ
เป็นหยกมรกตน่ะ
นิสัยดี วางอย่างนี้ครับเนี่ย
หยกมรกต
เราจะได้ดูของแท้วันนี้แหละครับ
ครับวันนี้เราได้ดูของแท้แล้วเนี่ย
ครับ
มาเจอ
สวยสวยสวย
ครับ
ท่านผู้กอง
ร้อยเอกเครือเหล็กพี่ไม้ครับ
ครับร้อยเอกเครือเหล็กพิมายเดี๋ยวจะได้ให้ชม
เป็นทายาทกับยายบัวทองคำ
ดูคะแนน
ครับ ครับ
ครับแกขอลาออกจากพี่น้องผมบอกให้ไปลาได้ที่เมน การลาออกจากพี่น้อง
นี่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  คะแนนไม่ดูหรือไง
คะแนนดูแล้วเราสวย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 
คะแนนนะโอเคเลยนะสวยนะ <laughs> สององค์นะ ผมได้ให้สององค์อยู่
ให้ดูให้ดูระวังดูได้ตอนนี้
สององค์
ครับ
นี่หลวงปู่โต๊ะ ดูพระแบบบ้านๆเลยนะครับอันนี้
สวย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 
พระแบบบ้านๆ
ตรงนี้น่าจะออกวันละครั้งอ่ะเกิดประโยชน์
ครับ
ดู ดูไม่เป็นเลยเหรียญอะ
ครับ
เหรียญพี่ไปไม่เป็นเลยเพราะว่า
ครับ
เหรียญนี่
ให้เซียนอ้วนดูมาแล้วโอเคแล้วเซียนอ้วนดูมาแล้ว
อ่า
นี่เซียนอ้วนชอบองค์นี้นี่เซียนอ้วนชอบองค์นี้
อืมอืมอืม อืมอืม
นี่ ดูเนื้อนี่
ปิดตา
ครับ ปิดตา
อืม
เนื้อสวยนะ
น่าสวย
สวยมากเลยแหละเนื้อเก่าด้วย นี่พ่อแก้ววัดเครือวัน
อืมโอเคเลยเนี่ย
พ่อแก้ววัดเครือวัน
อันนี้
นั้นวัดเสด็จครับราคายังไม่สูงครับราคายังไม่สูง แต่ชอบคือพุทธคุณด้านพุทธคุณ
อืม
นี่
อืม
ปู่เอี่ยม ดูเนื้อเลยเก่าไหมล่ะ
โอ้ โอ้
ย่นเลย
ยอดยอด เอ้ยวันใจไปหา
ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ว่า
ผมมีเยอะผมเก็บไว้เยอะผมคนเก็บไง
อืม
ผมคนเก็บของเก่า
ทำไรป้า
ผมเก็บของเก่า
โอเคเลยเนี่ยสวยสวย
โอเคเลยเนาะนี่เนาะเนื้อย่นความย่น
โอ้สุดยอดเลย
ความย่น นี่ดูตีโค้ดนี่ก็รู้แล้วว่าแท้นี่ตีโค้ดเลย ดูง่าย ปูทิม นะครับมาเจอรุ่นพี่นะครับ ร้อยตำรวจเอกเหล็กชนเหล็กพิมายนะครับมาชมพระเครื่องนะครับวันนี้ นี่ครับมาชมพระเครื่อง
สวยสวยสวย อืม แล้วไปไหนไอ้ที่บ้านน่ะ
นี่
ไอ้มันเลยไปเผลอพูดเขานี่ <laughs> ไอ้อ้อนไอ้อ้อน
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้าอ้อน น้าอ้อนเขา
เป็นคนดีไม่เคย
น้าอ้อนเป็นคนดีไม่เคยว่าใคร
ว่าใคร